คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาการสปอยถึงอนิเมะเรื่องยอดกุ๊กแดนมังกรด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะ ยังไงก็เตือนไว้แล้วนะ เตือนไว้แล้วนะครับ ถ้าอยากดูอยากเบียวด้วยกันก็ไปดูอนิเมะมาก่อนนะครับ คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ไป เราไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยครับ ยื้อ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Biao TV ครับ ช่องที่เน้นเกี่ยวกับการเก็บบรรยากาศในการเล่นเกม Ragnarok Mobile ของเรานั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เข้าสู่ quest วันที่สามของ quest เนื้อเรื่องรายวันของหลิวเหมาซิงแล้วนะครับทุกคน เป็น quest เนื้อเรื่องที่มาทำ quest ต่อเนื่องที่เมือง Dream City นะครับ ซึ่งเนื้อหา quest จะเป็นยังไง ผมจะสปอยมากน้อยแค่ไหน <laughs> ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เลยอะ พูดพูดไปพูดมาแม่งเหมือนสปอยหมดเลยนะทุกคน นั่นแหละครับทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหา quest ในเกม Ragnarok Mobile ที่เรารักกันเลยนะครับทุกคนว่าจะใกล้เคียงกับอนิเมะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปเดี๋ยวผมสปอยให้ฟังไปในตัวนะครับทุกคน ไปไปรับชมพร้อมๆกันเลย ยื้อโอเคครับทุกคนเรามาเริ่ม quest วันที่สามกันเลยนะครับ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำอาหารอะไร อาหารจานนี้ทุกคนจะต้องพอใจอย่างแน่นอน อืม ในระหว่างทางที่ฉันมาก็ได้ยินอะไรบางอย่างแล้ว เอ๊ะ อะไรหรอ Dream City มี Beasterian แทนอะคืออะไรอะ ช่างมันเถอะ เรียกว่าดอกไม้ ดอกไม้ฝันหวาน ซึ่งมีเวทมนต์อยู่เล็กน้อย ในนั้น ในขณะทำอาหาร เพียงแค่ใส่สิ่งนี้เล็กลงไปเล็กน้อยก็สามารถทำให้ อะไรอะ อ่านว่าอะไร ฟู้ดอะไร ช่างมันเถอะ ทำให้อาหาร อะไรอะ หลงไหลได้เหรอ คนชิมหลงไหลได้ใช่ป่ะ เออ มันน่าจะเป็นหมายถึงคนกินนะทุกคน ผู้ชิมนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอาหารจานนี้ต้องเข้ารอบอย่างราบรื่นแน่นอน อืม สีหน้าเหลวมาซิงเฮตตี้ แม้ไม่รู้ว่าดอกไม้ฝันหวานนี้จะคืออะไร แต่ฟังดูแล้ว ไม่เหมือนสิ่งที่น่าจะทำเป็นอาหารได้เลยนะ อ๋อ ก็คือมันเหมือนเป็นอ่า สารเสพติดนะทุกคนที่แบบว่า เวลาเหมือนเราใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้ใช่ปะถ้าเราเอากัญชาไปใส่อะเวลากินมันจะทำให้รสมันหวานเนาะลื่นคอแล้วเราจะซดน้ำได้เรื่อยๆ ก็จะทำให้คนกินน่ะกินอาหารให้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ อาจจะเป็นอารมณ์แนวนั้นนะครับ เอาจริงๆ ในหนังก็มีนะ เอาจริงๆ <laughs> เอ้ยไม่อยากสปอยว่ะ เอาต่อต่อต่ออาหารที่ถูกปรุงโดยขั้นตอนพิเศษจะเรียกว่าอาหารไม่ได้ ฉันแค่บอกคุณด้วยความหวังดี ไม่ใช้ก็ไม่ใช้สิ งื้อ ฉันจะไปรวบรวมส่วนผสมแล้ว ลาก่อน เฮตตี้งอน เฮตตี้โกรธแล้วเหรอ ใช่แหละ ดูทรง ฉันไม่ได้ตำหนิเธอนะ เพียงแต่ว่า ในโลกเดิมของฉันนั้น มีเพียงพวกโลกมืดเท่านั้นแหละที่ทำเรื่องแบบนี้ ก็คือทำเรื่องไม่ดีนะทุกคน ก็คือการใส่ สารเสพติดลงไปในอาหาร หรือว่าการโกงในการแข่งขันนะ เออ มันไม่ดีเว้ย ในอนิเมะก็มีนะทุกคน ไปดูกันเว้ย ไปดูกัน อยากให้ไปดูในอนิเมะนะทุกคน เอาจริง หากมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันคนอื่นๆใช้วิธีนี้ ถ้าเช่นนั้นนี่ก็กลายเป็นการแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมแล้ว ทำไมไม่เด็ดดอกไม้ฝันหวานมาให้หมด แล้วซ่อนมันไว้ล่ะ เช่นนี้ก็จะวางใจแล้ว อืม อาจเป็นไปไม่ได้ เพราะตอนนี้พวกเราไม่รู้เกี่ยวกับดอกไม้ฝันหวานนั้นเลย ทางที่ดีควรตรวจสอบในการใช้งานดอกไม้ฝันหวานให้แน่ชัด แล้วค่อยวางแผนกัน ให้เป็นหน้าที่ของนักผจญภัยเองครับ พวกพี่ๆ ตกลง ถ้าอย่างนั้นพวกเราเตรียมส่วนผสม ส่วนเรื่องดอกไม้ฝันหวานก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณแล้วกัน ไว้ใจได้เลยครับ เงอ โอเคเหมือนเราต้องไปถามนะครับ อ๋อ หากพูดถึงดอกไม้ฝันหวานนั้นมี มันมีศัตรูธรรมชาติ คนที่กินดอกไม้ฝันหวานเหล่านั้นไปโดยไม่ได้ตั้งใจมีเพียง เพียงแค่กินก็สามารถตื่นขึ้นมาได้ ตื่นขึ้นมาได้คืออะไร แม้จะกินดอกไม้ฝันหวานโดยไม่ตั้งใจ แต่ก็ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ นอกจาก การ เสพติด อ๋อ ก็คือถ้าได้กินแล้วก็จะอยากเรื่อยๆนั่นเองนะทุกคน แต่ก็สามารถเตรียม ไว้ก่อนในยามจำเป็น อ๋อ มียาถอนพิษมั้งดูทรง ไม่มีประโยชน์ในด้านอื่นๆ แต่ มีประสิทธิภาพในการรักษายาเสพติดดอกไม้ฝันหวาน อ่า ดูเหมือนว่า Awakening Grass นี่จะเป็น หญ้าเหมือนหญ้าถอนพิษอะเนาะ โอเค เราได้ข้อมูลมาละเบื้องต้นนะทุกคน เอ๊ะ แต่จะกินดอกไม้ฝันหวานตามอำเภอใจไม่ได้นะ อืม ในขณะที่ฉันทำอาหารครั้งก่อน ได้ใส่ดอกไม้ฝันหวานลงไปดอกหนึ่ง โดยไม่ตั้งใจ กลิ่นดอกไม้อันหอมหวานนั้นสดชื่นมาก แต่หลังจากนั้น ฉันกินอย่างอื่นก็ไม่มีรสชาติอีกเลย อืม ต้องใส่ดอกไม้ฝันหวานเท่านั้นจึงจะทำให้รู้รสชาติดีขึ้น อืม มันเหมือนในการแข่งขันไอ้นั่นเลยทุกคน ไม่อยากสปอยว่ะ การแข่งขันบนเรือ เออ ใบ้แค่นี้แล้วกันนะทุกคน เฮ้ย อยากให้ไปดูในอนิเมะอ่ะ ถ้าไปดูในอนิเมะทุกคนจะเข้าใจเนื้อเรื่องอ่ะ แบบลึกซึ้งจริงๆนะ เออ อยากให้ไปดูเว้ย อยากให้ไปดู เหมือนการเสพติด เออ อยากให้ไปดูทุกคน มันแบบ มันเชื่อมโยงในอนิเมะหมดเลยนะเว้ย ดอกไม้ฝันหวานเป็นยารักษาฝันร้ายไม่ใช่เหรอ อืม ซึ่งบางคนเขาอาจจะไม่รู้นะคน เพียงแค่ดมก็สามารถกำจัดฝันร้ายและเข้าสู่ฝันดีได้แล้ว ความฝันหลังจากดมกลิ่นดอกไม้ฝันหวานนั้นสวยงามเหลือเกิน เออ Awakening Grass สามารถต้านทานเอฟเฟกต์ของดอกไม้ฝันหวานได้ รีบไปรวบรวมมาให้ที อืม ก็คือเราต้องไปรวบรวม หญ้าถอนพิษก่อนนะทุกคน อ๋อ ไปที่ทุ่งหญ้าฝันหวานนะครับ เดี๋ยวเราใช้วาร์ปแล้วกันเนาะ อืม มันเหมือนในเนื้อ เรื่องเลยอะทุกคน เหมือนในเนื้อเรื่องเป๊ะๆเลยเว้ย การแข่งขันน่ะ อืม เฮ้ย คันปากว่ะอยากสปอย อยากสปอยจริงๆนะ เอาจริง อ่า มาเก็บดอกไม้ฝันหวานกันนะครับ มีคนเฝ้าปะเนี่ย เหมือนมีเจ้าที่นะทุกคน ชิ แย่งฝักทอง <laughs> ฝักทอง แย่งฟักทองมาไม่ได้ โชคร้ายชะมัด ครั้งนี้พวกเราจะมาแย่ง Awakening Glass กันเถอะ <laughs> เออ พี่ใหญ่ เขามาอีกแล้ว อะไรนะ บ้าชะมัด เหล่าพี่น้อง โจมตีเขาเลย ตลกนะ อารมณ์น่ารักน่ารักดีนะทุกคน โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว ยก Awakening Glass ให้พวกคุณหมดเลย เหล่าพี่น้องโจมตี เฮ้ย ถ้าเช่นนั้น Awakening Glass ของพวกเรา ตอนนี้ Awakening Glass เป็นของพวกนักผจญภัยแล้ว โอเคนะทุกคน เป็นเนื้อหา quest ที่น่ารักดีนะทุกคน ถือว่าเป็นสีสันของ Dream City จริงๆนะเว้ย ที่มี เอ็น พี ซี เป็นแบบมาสคอตตัวน่ารักน่ารักมาร่วมแจมนะทุกคน ผมชอบนะเว้ย ชอบมากๆเลยนะครับ เอาจริง ชอบอะชอบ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 จริงๆนะเออ ไปแต่เรากลับไปนี่กันทุกคน ชอบนะ ชอบจริง ชอบจริง โอเค อ่ะ ไปคุยกับหลิวเหมาซิงนะครับ อ่ะ นักผจญภัยมีเบาะแสเกี่ยวกับหญ้า มีเกี่ยว มีดอก ไม่ใช่หญ้าสิ ดอกไม้ฝันหวานบ้างไหม กระบวนการมอบ อ๋อ เราต้องส่งมอบให้นะครับ อืม อืม อย่างนี้นี่เอง แบบนี้นี่เอง พูดสั้นๆก็คือดอกไม้ฝันหวานเป็นยารักษาฝันร้าย เสพติดหลังจากกิน ทำให้ผู้คนหลงไหล การใช้ Awakening Glass สามารถรักษาอาการเสพติดของดอกไม้ฝันหวานได้ ใช่แล้ว เออ เอ๋ คุณเตรียม Awakening Glass ไว้ด้วยเหรอ เยี่ยมไปเลย แบบนี้ก็ไม่มีอันตรายแอบแฝงแล้ว อืม ดีมากนะทุกคน ถือว่าดีนะ แต่ว่าในการแข่งขันในอนิเมะคือแบบ หักหน้ามากๆนะทุกคน เออ อิไม่อยากสปอย การแข่งขันใกล้จะเริ่มแล้ว ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกท่าน โปรดไปที่ Cooking Table โต๊ะทำอาหาร ดูดิ เอ เอสตีมันจะทำไง เอ๊ะ การแข่งขันใกล้จะเริ่มแล้ว เหมาสู้ๆนะ อืม ไม่มีปัญหา ชมการแข่งขัน โอเค เราจะได้กดอะไรปะ ไม่กดไม่ได้ เอากดไม่ได้ อะไรอะแค่บรอกโคลี่เหรอ เอ้ยแต่ sound effect เมื่อกี้ทุกคน มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของอนิเมะเรื่องนี้เลยนะ คือแบบ เฮ้ย ฟินอะ สำเร็จแล้ว เป็นไง รู้สึกไงบ้าง ไม่ต้องห่วงผ่านไปได้แน่นอน คือแบบ อืม เชิญทุกท่านชิมอาหารของฉันได้เลยค่ะ เอาเป็นขนมนะ เอา ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน นี่ช่างเป็นรสรสชาติอาหารที่น่ามหัศจรรย์จริงๆ เค้กก็อร่อย อืม เค้กชิ้นนี้ใส่ ดอกไม้บานสินะ ดอกไม้บานกว่าสิบชนิดลงไปด้วย มีหลากหลายชนิด แต่กลับมีความสมดุลอย่างลึกลับอืม สอดคล้องกับดรีมครอบจักรวาล และทำให้ทุกคนชื่นชมในรสชาติ ของมันอย่างไม่ขาดปากอีกด้วย อ๋อ อาหารของคุณเฮตตี้ผ่าน ต่อไปช้างนะทุกคน อ๋อ อันนี้เป็น เอ็น พี ซี ถือคุกกี้ใช่นะ อ๋อ นี่เป็นชานะทุกคน อืม พระเจ้าเหมือนฝันเลย ไม่เคยกินอาหารอะไรที่อร่อยแบบนี้มาก่อน ชาวบ้านดรีมซิตี้ดูเหมือนจะพอใจมาก ชาหวานๆง่ายๆเช่นนี้ สามารถทำให้ทุกคนรู้สึกรสชาติอันชวนฝันได้ง่ายๆ อืม แต่ มันมีครบทุกรสชาติ อาหารของช่างผ่าน เหมือนในอนิเมะเด๊ะๆเลย จริงๆเลยทุกคน เหมือนในอนิเมะเด๊ะๆเลย อาหารพื้นๆแต่รสชาติดี เออ นักผจญภัย คุณดมดูสิ มีกลิ่นดอกไม้และผลไม้อันหอมหวานในอากาศไหม เหมือนจะใช่นะ ฉันคิดว่า ฉัน ไม่ เอ้ย ฉันดมไม่ผิดนะ ตามธรรมชาติของการตรวจสอบในครั้งนี้ของนักผจญภัยแล้ว จะต้องใช้ดอกไม้ฝันหวานแน่ๆ หากเป็นเช่นนี้ผู้แข่งขันคนต่อไปจะไม่ผ่านการแข่งขันแน่ๆ เฮ้ย มันร้ายแรงมากๆนะ เอาจริงๆ เชิญทุกท่าน ชิมอาหารที่ฉันทำได้เลย อะไรอ่ะ อี ไม่อร่อยเลยอ่ะ รสชาติแปลกมาก เอ๊ะ ทำอาหารให้เหมือน ม้าหมุนดูประณีตมากๆ แต่ทุกคนเหมือนไม่ค่อยชอบนะ ทำไมเป็นแบบนี้ ขอประกาศว่าอาหารของ ทามิส รอก่อนสิ อ๋อ ดูเหมือนว่าหลิวเหมาซิงจะมาขัดนะทุกคน อี ช้าง ช้างโมโห ฉันมีความเห็นต่าง ต่อผลการแข่งขันรอบนี้ อ๋อ มีการขัดคอแล้วนะทุกคน ขัดคอ ขัดคอ อ่าหลิวเหมาซิงขึ้นประท้วงกันทุกคน ฝ่ายค้าน ฝ่ายค้าน <laughs> ผู้แข่งขันท่านนี้เกิดอะไรขึ้น ฉันคิด ฉันมีความคิดเห็นต่างจากผลการแข่งขันในรอบนี้ นี่คุณพูดอะไรอ่ะ ฉันสงสัยว่ามีคนใส่ดอกไม้ฝันหวานลงไปในอาหาร ดอกไม้ฝันหวาน ฉันขอตรวจสอบให้ละเอียดก่อน อืม ชาหวานนี้ใส่ดอกไม้ฝันหวานจริงๆด้วย แต่การแข่งขันไม่ได้ห้ามใช้ดอกไม้ฝันหวานนี่นา ผลลัพธ์เช่นนี้ไม่ยุติธรรมต่อผู้เข้าแข่งขันคนอื่น หรือผู้แข่งขันคนต่อไปเลย คุณพูดถูก สิ่งที่สำคัญในตอนนี้คือทำให้ชาวบ้าน ตื่นขึ้นมาโดยเร็วที่สุด Awakening Glass เอาให้เลยนะคะ เอ๊ะ นักผจญภัยคุณพก Awakening Glass มาด้วย โปรดให้ชาวบ้าน Dream City กินด้วยเถอะ อืม ก็คือให้เขาถอนพิษนะทุกคน กดใช้นะครับ หญ้าหวาน หญ้าหวาน นั่นใบโคเวอร์นี่หว่า อืม เนื่องจากการแข่งขันไม่ได้ห้ามใช้ดอกไม้ฝันหวาน ดังนั้นการแข่งขันรอบนี้คะแนนของช้างก็ยังมีผลอยู่ แต่เนื่องจากการตรวจสอบของทามิส นั้นได้รับผลกระทบ ตอนนี้จึงอนุญาตให้ทามิส ได้รับการตรวจสอบหรือว่าการชิมอาหารใหม่อีกครั้ง เออ หลิวเหมาซิ่งนักผจญภัย ขอบคุณพวกคุณมากนะ ก็เคยชิมอาหารของ สุดยอดกุ๊ก อีกรอบหนึ่งนะครับ อืม ดูเหมือนทุกคนจะชอบอาหารของคุณมากๆเลยนะ สามารถ ชมเล่นและสามารถสนุกไปกับมันได้ รสชาติก็สมบูรณ์แบบจริงๆ ฉันขอประกาศว่าอาหารของทามิสนั้นผ่าน เย้ เจ๋งไปเลย อาหารที่ประณีตเช่นนี้แสดงถึงฝีมือของคุณทามิสได้ดีเลย เขาผ่านการแข่งขันรอบนี้ได้ น่าดีใจจริงๆ เหมา คุณก็อย่าเพิ่งดีใจกับคนอื่นเลย ต่อไปคือคุณนะ ถึงคิวของคุณแล้ว ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป ริวเมาซิ่ง keyword เล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยทุกคนที่หลิวเหมาซิงชอบชมอาหารคนอื่นอ่ะ คือมันเกิดในอนิเมะจริงๆเว้ย เอ๊ะ นี่คืออะไร ไอ้น้ำที่ออกมาจากข้างในทำให้ฉันลืมตาไม่ได้เลย ดูน่าตื่นเต้นสุดๆอะ อะไรอะทุกคน เฮ้ย นี่มันคันซาลาเปานี่หว่า ไม่ใช่ซาลาเปาดิ ขนมจีบ เออ มันเป็นขนมจีบ ในอนิเมะจะเป็นขนมจีบวัวทั้งตัวเอาไว้คือ แบบ เอ้ย ไม่อยากสปอย <laughs> ผม ผมขอไม่เอาภาพในอนิเมะมาแปะแล้วกันนะทุกคน อยากให้ทุกคนไปดูอนิเมะจริงๆอ่ะ เออ คือมันดีมากนะทุกคน นี่ไม่เคย <laughs> ไม่ ไม่เคยเห็นขนมจีบที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ว้าว เดี๋ยวนะ ขนมจีบนี้ดูเหมือนจะมีรสชาติต่างกัน อืม เป็นไปได้ไหมว่า ถูกต้อง ขนมจีบนี้ ใส่รสชาติของหมูทั้งตัวยังไงล่ะ เหมือนในอนิเมะเป๊ะๆเลยเว้ยทุกคน คือดีมากๆนะทุกคน แบบ ผมให้คะแนนกิจกรรม collab นี้คือร้อยคะแนนเต็มเลย คือเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับทุกคน สมแล้วที่เป็น จักรวาลเล็กๆที่ครอบคลุมทั้งชีวิต อืม คือคอนเซปต์ในการทำอาหารนะมันตรงเว้ย แล้วคือแบบ การ present อะไรแบบเนี้ยเนาะ มันตรงคอนเซปต์กับหัวข้อเว้ย คือแบบเป็นผลดีนะทุกคน ทั้งในแบบ คือแบบ มัน มันตรงคอนเซปต์ทั้งในอนิเมะแล้วก็ในเกมอะ คือแบบเขาเอามา ทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีจริงๆ ผมแบบชื่นชมนะ ชื่นชม คนทีมงานเกมจริงๆนะทุกคน คือแบบทำดีมากนะครับ เออ นี่ ฉันขอประกาศว่าอาหารของริวเมาซิ่งผ่าน คือแบบ ไม่มีติเลยอะทุกคนในเนื้อเรื่องนะ เอาจริงไม่ติเลย ผมไม่ติเลยนะครับ คือได้ร้อยคะแนนเต็มเลยนะ เนี่ยซาวเพลงอะไรก็แบบ แบบลงตัวทุกคน คือแบบมันเหมือนในอนิเมะอะ เออ ยินดีด้วยนะหลิวเหมาซิ่ง เจ้าเฮดดี้ ฉันขอโทษสำหรับความคิดก่อนหน้านี้ของฉันด้วยนะ ฉันไม่นึกเลยว่าการใช้ดอกไม้ฝันหวานจะส่งกับส่งผลกระทบต่อคนอื่น โชคดีที่พวกคุณค้นหา Awakening Grass มิเช่นนั้น การแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมแล้วจริงๆ ใช้วิธีนี้บางทีอาจจะชนะการแข่งขันแต่จะสูญเสียความตั้งใจเดิมในการทำอาหารไป คุณเข้าใจได้ทันเวลานี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว ก็คือ คนที่เข้าใจผิดก็กลับมา สู่ทางที่ดีได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคน เอาจริง คนที่หลงผิดไปอะเนาะ กลับตัวทันก็ถือว่าไม่สายนะครับ อืม ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านการแข่งขัน โปรดระวังสถาน สถานที่รอบชิงชนะเลิศคือ ลั่วหยาง Flower ทุกคนไปที่นั่นโดยเร็ว อ่า ลั่วหยาง บ้านเกิดของฉันก็มีสถานที่แบบนี้เช่นกัน เอ่อ เมืองลั่วหยางนะทุกคน ประเทศจีนก็มีนะ หลิวเหมาซิ่ง แม้ฉันจะไม่ผ่านการแข่งขันรอบนี้ แต่คุณก็ทำให้ฉันรู้จักว่า รู้จักแล้วว่าอาหารที่แท้จริงคืออะไร อ๋อ พยายามต่อไปในรอบชิงชนะเลิศนะ รอบชิงชนะเลิศ ไข่มังกรคด ข้ามาแล้ว ยื้อ คือฟินอะทุกคน เนื้อเรื่องมันออกมาแบบ ใช้ได้นะทุกคน หนึ่งร้อยคะแนนเต็มครับ ผมให้เลย ให้เลยจริงๆ โอเคครับทุกคน quest วันที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเด็ดเผ็ดมันเลยเนาะ เดี๋ยว quest วันที่สี่นะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองลั่วหยางแล้วกันนะครับ ยังไง คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน เวลาทำ quest เสร็จก็อย่าลืมรับ ของนะครับ บ๊ายบาย เนี่ย